จังหวัดศรีสะเกษรับสมัครพนักงานราชการทั่วไป 1 อัตรา ตำแหน่งพนักงานทรัพยากรบุคคล รายได้ 18,000 บาท ไม่ผ่านกพ.ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 64 ตำแหน่งพนักงานทรัพยากรบุคคล จำนวน 1 อัตรา ค่าตอบแทนเดือนละ 18,000 บาทต่อเดือน คุณสมบัติเป็นผู้ได้รับคุณวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในทุกสาขาวิชา ผู้ประสงค์จะสมัคร สามารถยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่ กลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล สำนักงานจังหวัดศรีสะเกษ ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ ชั้น 4 ระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 ช่วงเช้า 08.30 ถึง 12.00 นาฬิกา ช่วงบ่าย เวลา 13.00 ถึง 16.30 นาฬิกา ในวันและเวลาราชการ หากไม่อยากพลาดข่าวสารการประกาศรับสมัครงานใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ